Time Machine แม่งปวดกบาล มึงเคยเกลียดใครมากๆปะ เกลียดจนแบบถ้ากูมี Time Machine กูจะย้อนเวลากลับไปกระทืบปู่แม่ง ก่อนที่ปู่มึงจะเจอย่ามึงซะอีก ฟังดูโคตรเหี้ย แต่คำถามคือ ถ้ามึงทำจริง แม่งจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือ Paradox ที่คลาสสิกสัสๆที่เขาเรียกกันว่า Grandfather Paradox มึงลองคิดตามนะ ช้าๆ หนึ่ง มึงย้อนเวลากลับไป สอง มึงฆ่าปู่มึง สมมุติว่าทำสำเร็จนะ สาม ปู่มึงตาย ก็แปลว่า ปู่ไม่ได้เจอย่า สี่ พ่อมึงหรือแม่มึงก็เลยไม่ได้เกิด ห้า และถ้าพ่อมึงไม่ได้เกิด อ้าว แล้วถ้ามึงไม่ได้เกิด และไอ้เหี้ยที่ไหนย้อนเวลากลับไปฆ่าปู่วะ เห็นยัง แม่งย้อนแย้งในตัวมันเอง ทันทีที่มึงทำสำเร็จ เหตุผลที่มึงย้อนเวลากลับไปได้ ก็คือการที่มึงเกิดมา แม่งก็หายไปด้วย สรุปคือเป็นไปไม่ได้